ไม่เหวี่ยงไปสุดโต่งข้างโน้นหรือข้างนี้ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องรู้จักก่อน เมื่อหลีกสุดโต่งสองข้าง มาอยู่ตรงกลางแล้ว ประโยชน์ อะไรจะเกิดขึ้น ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นตามที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า สิ่งนี้มันทำให้เกิดจักษุให้เกิดดวงตาให้เกิดญาณ ก็เกิดความรู้ขึ้นในเรื่องสัจจะ ที่ประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจ สี่ประการ นี้เรียกว่าเป็นความจริงที่ควรรู้จัก หรือถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นก็ต้องว่าเป็นความจริงที่ต้องรู้จัก ทำไมรู้จักก็เป็น ต้องมีความทุกข์แน่นอน ความจริงที่ต้องรู้จักนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอริยสัจสี่ประการ พิจารณากันถึงคำว่าสัตว์หรือสัจจะนี่ คำนี้ก็แปลว่าความจริง ถ้าจริงก็คือไม่หลอก แม้พระบาลีก็กล่าวไว้อย่างตรงๆอย่างน่าหัวเราะเหมือนกันว่า ยังสัจจังตังอมุสาสิ่งใดจริงสิ่งนั้นก็ไม่โกหก นั่นก็เรียกว่าสัจจะ สัจจะนี่ จริง เหมือนกันหมด แต่ว่าประเสริฐก็มีไม่ประเสริฐก็มี ถ้าสัจจะที่มีประโยชน์ดับทุกข์ได้จึงจะเรียกว่าสัจจะที่มีประโยชน์หรือเรียกว่าอริยสัจ ถ้ามันจริงไปตามเรื่องของธรรมชาติเป็นธรรมชาติ ไม่เกี่ยวกับมนุษย์ที่จะมีประโยชน์แก่มนุษย์นั่นก็ ไม่เรียกว่าอริยสัจ นั่นขอให้รู้ความหมายคำว่าอริยะหรือประเสริฐนั่นให้ตรง เพราะมันดับทุกข์ได้และมีประโยชน์ เรื่องอริยสัจนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนคือตรัสรู้เอง แต่ทรงยืนยันอย่างเดียวกับเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา ว่าไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ก็แปลว่าเป็นผลแห่งการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ที่อริยสัจนี่มีอยู่สี่ คือทุกข์สมุทัย นิโรธมรรคเรียกกันสั้นๆสี่คำ เป็นคำที่ รวม เอาสิ่งที่ มนุษย์ควรรู้จักหรือต้องรู้จัก ไว้อย่างหมดสิ้น คำแรก คือคำว่าทุกข์ หมายถึงความทุกข์ ที่เป็นปัญหาอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก มันก็เลยเกิดเป็นความลำบากและสำละสายขึ้นมา จะมีกี่อย่างกี่ชนิดมันก็ล้วนจะมีความหมายเหมือนกัน คือทำความทุกข์ยากลำบากทรมานให้แก่มนุษย์ นี่ เป็นเรื่องที่หนึ่ง ที่ เรื่องที่สองสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งเห็นยากเข้าใจยาก ไม่เป็นที่ปรากฏแก่คนธรรมดา ต้องอาศัยผู้มีสติปัญญาทั้งสูงสุดถึงพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดง ได้แก่กิเลส ทั้งหลาย ที่ออกมาจากความไม่รู้ ทำให้ยึดถือนั่นนี่เป็นตัวตนเป็นของตน เมื่อเกิด ตัณหาคือความอยากอย่างงุเขลา ไปตามความยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่าสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เป็นที่สอง ที่เรื่องที่สามเรียกว่านิโรธ นอกความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ นี่ก็อยากเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่จะเห็นได้ง่ายๆหรือเข้าใจได้ง่ายๆ คนได้สำคัญผิด เอาสิ่งที่ไม่อาจจะดับทุกข์หรือไม่ใช่ความดับทุกข์นั่นแหละมาเป็นความดับทุกข์ มาหลอกตัวเองอยู่เสมอ จึงไม่มีทางจะพบกันกับความดับทุกข์ โดยแท้จริง นี้เรียกว่าไม่รู้จักนิโรธ เพราะว่าเขาไม่รู้จักสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ไม่สามารถจะรู้จักนิโรธคือความดับแห่งทุกข์ มันจะต้องมาพร้อมๆกัน คือรู้ว่ากิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ และจึงจะรู้ว่าการดับกิเลสเสียนั่นแหละจะเป็นความดับทุกข์ เดี๋ยวนี้จะให้เงินช่วยดับทุกข์ ก็หลงหาเงินกันเป็นการใหญ่ จะให้เกียรติดับทุกข์ก็หาเกียรติกันเป็นการใหญ่หาอำนาจวาสนามา หรือบางทีก็ไปบุญบานผีสางเทวดา ของขลังศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ช่วยดับทุกข์ นี่คือคนโง่ ไม่รู้ว่าความทุกข์นั่นมันเกิดมาจากกิเลส จะดับทุกข์ก็ต้องดับที่กิเลส ดับตัณหาอุปาทานเสียก็จะดับทุกข์พระองค์ทรงสอนอย่างนี้เรียกว่าเป็นเรื่องนิโรธ เป็นเรื่องที่สาม นี่เรื่องที่สี่เรียกว่ามรรค ก็คือเป็นเรื่องที่อธิบายว่าทำอย่างไร จึงจะดับกิเลสนั้นได้ นี่ก็ย้อนกลับไปหา อริยมรรคมีองค์แปด มัชฌิมาปฏิปทาครั้งหนึ่ง ว่าถ้าปฏิบัติอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด นี่ก็จะเกิดการดับแห่งกิเลส และทุกข์ก็จะดับคนเราก็จะหมดปัญหา ทั้งสี่อย่างนี้มันเนื่องกัน อย่างที่เห็นได้ชัด มันมีความทุกข์แล้วมันมีเหตุให้เกิดความทุกข์มันเป็นสิ่งที่ต้องดับ แล้วก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง มันจึงจะดับได้ นี่เรื่องอริยสัจจึงต้องแจกออกเป็นสี่ ดังนี้ คือเป็นเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธและเรื่องมรรค ขอให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นบรรพชิต จะต้องสนใจเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรในการที่มาเป็นพุทธบริษัท แล้วก็ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ กันอย่างให้สุดความสามารถ ก็เพราะไปหลงหรือเข้าใจผิด อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นให้มันยุ่งไปหมด ความจริงที่ต้องรู้จัก คืออริยสัจสี่ประการ และความจริงที่ได้ตรัสไว้ในลักษณะอย่างนี้ ถ้าจะดูกันโดย หลัก ที่นิยมใช้กันในคนผู้มีสติปัญญา ก็จะเห็นจะเห็นได้ว่ามันเป็นหลักเกณฑ์ที่วางไว้อย่างมีความสมบูรณ์ในทางตรรก เพราะว่าตรรกนี่คือวิธีของการใช้เหตุผล สำหรับอริยสัจสี่ก็จะพบว่ามีความสมบูรณ์ในทางตรรก ก็คือการบอก ให้รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เป็นเรื่องของทุกข์ว่าสิ่งนั้นมาจากอะไร นี่ก็เป็นเรื่องของสมุทัย เมื่อสิ่งนั้นเพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อดับทุกข์นี่เป็นเรื่องของนิโรธ เรื่องนั้นจะสำเร็จได้โดยวิธีใด คือโดยอัฏฐังคิกมรรคหรือมัชฌิมาปฏิปทา แม้ที่เป็นพระพุทธภาษิต ก็มีคำตรัสยืนยันว่า เรื่องอริยสัจทั้งสี่ประการนี้ ตายตัว เพิ่มอีกก็ไม่ได้ จะถอนออกไปเสียบ้างก็ไม่ได้ จะต้องเป็นสี่เรื่องอยู่ดังนี้เสมอไป นี่คือ สิ่งที่จะต้องรู้ต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจ และความจริงที่ทุกคนต้องรู้จัก